อย่างเดียว มุดอย่างเดียว โอ้เขาเนี้ย
เอ๊ะออกวะ
เดี๋ยว
ออกอยู่หรอ
ออกครับออก โอ้ ไม่ต่อ มาอยู่ครับโอ้โห โอ้มีไซส์ครับเนี่ย
โอ้หมุนเนี่ยเดี๋ยว
โอ้โหตอนนี้ว่าไง
โอ้น้ำหนักนะครับ <laughs> น้ำหนัก
โอ้โหตอนนี้
อันไป
ครึ่ง
โอเคโอเค โอเค เดี๋ยว
เอาไว้ครับ
เอาบนยก
โอเค ดูท่อรถครับ นั่นนะฮะ ครับสวัสดีนะนักตกปลาทุกท่านครับวันนี้เราอยู่ที่ อ่างเก็บน้ำห้วยโพงนะครับเป็นจังหวัดยโสธรนะครับ วันนี้จะมาตีกระสูบนะ เรือมาลงให้กับไม่มีปลาชะโดก็น่าจะ ลองไล่ตีดูนะครับ โดยประมาณ 500-600 ไร่นะครับ เตรียมของก่อนแล้วกันนะครับ เอาแล้วครับอู้หลุดอู้ขาวแพดเลย ไอ้แม่ มาอีกที มาอีกกันดู แล้วมันหลงมาได้อย่างเดียวว่ากระสูบตัวนั้นอยู่ตัวเดียววะ
ใจเนี้ยนี่แหละ
เอาแล้วครับ
เออเออ
ตัวแรกมาแล้วครับ
อยู่เห็นหน้ามันแล้ว
น่าจะไม่ค่อยใหญ่ครับเพราะไม่วิ่งเลย โอ้ยหน่อยก็หน่อยพูด โอ้โหน้อยก็น้อยพูดป่า ครับ
ครับ
เดี๋ยวขอเทคกับโฟโต้ก่อน
งานอยู่อ่างแล้วตอนนี้ เออ
ปล่อยครับตัวนี้
บ่แล้วก็ลงเรือซะก่อนแล้วเรืออันเทรลเลอร์ยางหัวเลยเด้แบกเรือขึ้นหลังรถซั่นเด้
ตัวเล็ก เล็กไป มันตีสปินขึ้นมาติดแนววะเอาแล้วครับเอาแล้วครับ โอ้ตัวนี้น่าจะเล็กไหมนี่ เล็กไหมนี่หรือยังไง มันคันแข็งครับแต่วิ่งนะพี่โอ้ ป่า
ใส่สูงพูดกัน
น่าจะฝูงเดียวกันกับเมื่อกี้ครับโอ้โหอาจารย์กวย นี่แหละหมอกับรังแกเด็กหน่อยจริงๆแหละ หน่อยพอด นี่แหละมันเป็นอย่างซะเนี่ยมันก็เก่งแทนหมากเบ็ดมาของเลย กับมันหมากบนกับลางไหมครับมากอกันไหม มันก็เก่งมากอกันเลยขนาดปลดกับปลดบ่ได้ โอ้คนละฟิวไปเลยครับ
แม่น
<laughs> สปินเนี่ย เอาไปเลยสปิน
ครับครับ
กระสูบมาเลยนี่
แม่นบ่
อู้ส่งมาถึก
หนังตีเทพ เป็นไง
วิชาใหม่ป่ะครับ
อืม
วิชาหันหลังตี จำไหมครับ ไอ้ไงแล้วกับตีหัวออก
ผมบอกใส่อยู่ตอนไหนมีเงินกันแค่
เดียวอยู่ครับพี่สาม
ต้องใส่ทุ่มมาไหนแล้วเนี่ย ของเยอะมัน
เจ้าต่อ
บ่
มาอยู่ครับโอ้โห
มันคือแห้งแต่ว่าตัวสมิงโอ้
โอ้
มันโฉบมันโฉบ
เออ
เอาแต้มแรกเก็บซะกัน
พอได้ครับ
เอ๊ะ
มุดครับมุด ตามมาแหบ
ไม่มืดวะ
เอ้ามันป่วยบ่ครับมึงไง
แม่นป่วยเป็นย่ำสิแหละ
มันเป็นอากาศบ่
ส่วนมากเป็นย่ำหนาวเป็นแบคทีเรียอยู่ในผิวหนังมัน
ปล่อยดีกว่านะฮะดูครับมันป่วยให้มัน
แถวนี้มีตัวอยู่ แถวนี้มีตัวนะครับเมื่อกี้กัดไม่โดน
โฉบเลยใช่ไหมอันนี้ตามมากัดตรงฝั่งเลยอะตอนนี้ปล่อยแล้วครับมันป่วยไป หาปลาหมอซะ มันแรงน้ำหรือว่าแรงปลาวะเนี่ย
เหยียบไก่ไปแล้วไหมนะ
โอ้กดตัวนี้กดครับพี่
ตัวใหญ่ป่ะน่ะสีใหญ่อยู่ดิ
ให้มีไซส์อยู่นะ
ปลาโดปลาโดน้อย
พี่ดีวะ วละวละ
จักแล้ว โอ้บ่
โอ้ได้ตอนนี้ได้โอ้โห
เดี๋ยว
โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้ไซส์สวยครับตัวนี้ เก็บได้เก็บได้ตัวนี้เก็บได้ ครับมาแต้มแรกครับ แต้มที่4ครับแต่ว่าตัวนี้ปลาสมบูรณ์เดี๋ยวขอเก็บนะ เดี๋ยวเมียด่าครับ <laughs> ตกปลายังไม่ได้ปลาอีก ไป เดี๋ยวถ่ายช็อตกันแล้วกันนะครับ
โอ้ <laughs> อีใส่นี่ไป
ได้อยู่ปลาเกลือป่ะ
ฮะ เข้ม ไปตามคิงมา
ปล่อยตัวเล็กแรกตัวใหญ่ คืออยู่ครับตรงนี้
มันโดบอกว่า
อ๋อ ดูว่า
เดี๋ยวล่ะเฮ้ย
ติดอะไรพี่
จะได้นานตัวนั้น ตัวนี้ครับเบ็ด
โอ้กระสูบกระสูบกระสูบ ยกเลย โอ้โหไซส์สวยครับ ตัวนี้
โอ้
โอ้โห นี่ครับ กระสูบยังก่อน
สุด
กระสูบจุด
เอ๊ะกันได้ตอนนี้น้ำเลย เออไปเอาอยู่ไหนอยู่โรงเรียน
ห้วยโพง ไปแล้วเรือเฮา
เอาไก่ลงเหยียบก็ได้ โอ้ยปวดเจ้าก็หานี่
โอ้โห มีไซส์ครับนี่
อะไรอยู่ โอ้บุญแหนอย่างเดียวเลยว่ะ
โอ้โห โอ้ไซส์งามครับ
กำลังดี
กำลังดีครับกำลังดี
ระดับแคชชิ่ง เอาปลาไล่นี่ก็ได้ หรือแก
เนี่ยครับไล่เสียกผม
เอาซิงกิ่งเหมือนจะมากินเนี่ยตัวนั้น
มันถึงมี feel มี feel ถึงแน่ไหมครับ ลมสงบสิในแหม่
โอ้โหบรรยากาศเรื่องนี้ลมสงบจริง
มาเลยครับ โอ้ไม่ให้มุดเลย
เอ้ยเนี่ยอะไร ปล่อยเพื่อนตัวนี้
เก็บเก็บเก็บ
ปล่อยแถว รถกันสิ
ปลามันมุด
เดี๋ยวจะปล่อยให้มันหมดจังหวะ
<laughs> ผมนึกว่าเหนีย
มันที่ว่าอยู่
ตอนแรก
จะปล่อยให้หมด
ปลากระสูบห้วยโพงครับ บอสไม่มีหรือไง เขาเจ้าได้ไหมเขาเจ้าได้ตัวใหญ่อยู่บ่
โอ้ โลกกว้างกว่าเลย
ใส่ใหญ่มั้ยน่ะ
งานจุดมัน
เอ้า
โลสองนี่แหละ
ไอ้ตกใส่ปะ โอ้
มันเคยบนไปไม่น้อยเลย
ใสงามครับ
นะครับ ลมแรงมาก
แต่ว่าลมแรงมาก อย่างเดียว มุดอย่างเดียว โอ้เขาเนี้ย
เนี่ยออกวะ
เดี๋ยว
ออกอยู่หรอ
ออกครับออก โอ้
เป็นไง
โอ้แต่ว่ามันไดดอกมันนั่น
เราใส่งานอยู่
<laughs> โอเคครับได้อยู่ได้อยู่ นี่ครับ สูบจุด ห้วยโพง มันโตน้ำไหม มันก็เลยมันตัวใหญ่ ตอนนี้ว่าไง
ยังไม่มีน้ำหนักนะครับ <laughs> น้ำหนัก
น้ำหนักอะไร
เจ็ตสกี
<laughs> เฮ้ยสวยอยู่ครับสวยอยู่ นี่ครับ
เลยครับ
ได้การครับ ลงกินเลยใช่ไหมครับ มาตรฐาน เดี๋ยวมันจะอยู่นี่วะฝูงนี้ ลมแรงครับ ตัดลมโอ้เอาแล้วครับ
มาแล้วนี่นี่
โอ้ แต่ฝูงอยู่นี่ครับ โอ้โห ใส่กับเปียก <laughs> เดี๋ยวเก็บก่อนครับโอ้ มุดครับตัวนี้ นี่ครับโอ้โหนิดเดียวพี่
มีน้ำหนัก
<laughs> นิดเดียวหลุด โอ้ตัวนี้ โหตัวนี้ไซส์สวยครับ นี่ครับ สวยขึ้นมาอีกนิดนึง แถวนั้นแหละครับก็ยังขึ้น เก็บปลาครับ มาหาครับโอ้ อ้วนตับเลย ไซส์ไหมครับ โอ้ กระสูบกระติ้วดิ้ว อยู่นี่ปะ
อืม
แสดงผมยิ่งหัวไก่มาไก่เติบ
เอาเอิ้นปีกมาเด้อ ไปอยู่ซ้ำนี่เฮา ทำหวยพุ่งนี่เฮาพอสามนิ้วเฮาบ่เอาเด้ โอ้กินอีกแล้วกู
เช็ด ใส่พี่อีไงมากบ่ได้เล่นของไง
เอาแบบอยู่ดอก โอ้ที่อีนี่คืออีหอดแก่ยากครับ
เนี่ยวะ เขาฟังวะครับ
หื
ไปใส่
นี่ละ นี่ละมันนี่ละ ไปเดี๋ยว นั่นไงโอ้โหส่งเลย
โอ้ กัดลอย
โอ้ โอ้บอลหลอดตัวนี้
เก็บเลยครับ
ขอโทษด้วยครับอัน จิ้มมันนี่ ครับ
หน่อยไงได้ป่ะครับเนี่ย
โอเค อันนี้คือพอ ไปกันพวก โอ้ย ผมครับผมเนี่ยถึงไหน
พอดีค่ำ
โอ้ขออภัยด้วยตายเลย ฟาดกระเพาะผมเลย โอ้ย ได้ไหล เอาจะสัก ไป เอา ไป
อ่ะปล่อยหันนะครับเดี๋ยวผมเก็บ เนี่ย อันจังสี่คือเข่าได้
ขึ้นเราได้
เออ อันจังนึงมันคือออก โอ้โห โหตัวนี้บลหึมเลยครับ
เออตัวใหญ่เลย
โอ้โหได้ตัวนี้ อย่างสวยครับ ครับ ก็จบไปแล้วนะครับทริปวันนี้ ครับ เรามีเวลาไม่
เก็บของครับเวลาน้อย
น้อยครับวันนี้ ก็ตกบ้างปล่อยบ้างนะครับ <laughs> กระชังใส่ปลานะครับ มันเปิดยังไงก็ไม่รู้ทุกคนใส่ปลาแล้วมันหลุดออก โอ้ ก็ เอากลับแต่พอที่เอากลับได้เข้าไปดูใส่ปลา เราคงไม่เจอปลานะ นี่ครับ ปลา ครับ ตัวครับ10 กว่าตัวนี่แหละ ถ้าจะหลุดไปด้วยก็หลายตัวอยู่กับมันเล็กเกินก็ปล่อยครับ กับไม้สวยๆแบบนี้นะครับ ห้วยโพง
โป่ง
ห้วยโพง
ปอโองโป่ง
พอลองมาดูครับห้วยโพงจังหวัดยโสธร ครับเดี๋ยวพวกเราจะเดินทางกลับแล้วครับ กดไลค์กดแชร์กำลังใจด้วยกันนะครับ